สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจอปานินภูครับวันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจมากๆนะครับเพราะตอนแรกผมกำลังจะเข้าฟิตเนสนะครับแล้วปรากฏว่าคุณหมอภัทรเนี่ยก็เท็กซ์มาบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่ร้าน Refinement นะครับวันนี้เราเลยมีโอกาสเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้มีโอกาสเจอตัวเป็นๆกับ FC อันดับหนึ่งในช่องของ Martin Phu นะครับกราบสวัสดีคุณหมอภัทรด้วยนะครับสวัสดีนะครับกราบสวัสดีคุณหมอด้วยนะครับนี่เป็นคุณหมอใหญ่ที่เป็น FC ในช่อง Martin Phu ทั้งคู่นะครับวันนี้จัดอะไรไปบ้างครับผม
วันนี้จัดเต็มเพราะว่าโดนยาแรงมากครับ
โอ้โห โดนยาแรงมากนะครับ
ก็ได้สองอย่างเลยฮะทั้งกระเป๋าด้วยคลัชนะครับ
ครับ
แล้วก็รองเท้าด้วยครบทั้งสองอย่างเลยฮะ
เห็นไหมครับ ของจริงครับเพื่อนๆกราบขอบคุณมากๆนะครับนี่โชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยครับ
ผมใบนี้ครับ
เพื่อนๆครับนี่ระดับอาจารย์หมอนะครับนี่เท่มากครับสรุปคุณหมอทั่วเมืองไทยมาซื้อใส่ตามมันหมดเลยนี่ครับ
เหมาะสำหรับการถือไปตรวจคนไข้ในห้องตรวจนะครับ
นี่เท่ๆเห็นไหมครับ
ช่วงนี้นะครับมีของแถมด้วยนะครับนี่
มีนี่ขายเก่งมากครับแต่มันมีไมค์อยู่ตัวเดียวครับคุณหมอ
ช่วงนี้มีนี่นะครับนี่ครับ
นี่นะครับ นี่ ครั้งหนึ่งคุณหมอเขาเคยทำคลิปล้อเลียนผมด้วยเพื่อนๆอัดมานะเป็นสไตล์การรีวิวแบบ
สวยงามมาก
Martin Phu มากๆเห็นไหมสวยมากนี่เลยเก๋มากนะครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่นะครับทุกคนมาจัดผมนี่ก็ใช้เป็นใบนี้นะครับผมเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ เนี่ยของจริงมากครับนี่ต้องเอาเคสของ SVM ออกนะครับนี่ คือสดและเรียวมากนะครับ นี่นะครับนี่บรรยากาศภายในร้านนะครับดีใจที่ได้เจอมากๆครับ เป็น Exclusive แล้วก็เรียวสุดๆนะครับนี่เพื่อนๆอยากจะดูอันไหนต่อนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ วันนี้ Martin Phu ได้มีโอกาสเล่ากระเป๋าเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอครับ
ได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนแรกก็เห็นว่ามันดูเก๋ดูเท่แล้วก็ดู
ครับ
timeless ดี แต่ว่า
ครับ
เราไม่ได้รู้ประวัตินะว่าจริงๆแล้วประวัติ100 กว่าปีมันน่าทึ่งมากฮะ
ครับ คือใบนี้เพื่อนๆนี่คือ original ที่เขาเรียกว่า เป็น pattern แรกแบบปลายศตวรรษที่ 19 ที่เขาเป็นต้นตำรับของจริงแล้วแบรนด์อื่นๆนะครับเขาก็พูดตรงๆว่าคือเขามาเอาแรงบันดาลใจ <laughs> ไปทำต่อแต่ว่านี่คือ original เดิมแท้แล้วก็เป็น bridle leather หนังอันมาที่มีความเหนียวมีความทนทานแล้วยิ่งใช้ก็จะยิ่งมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับส่วนสีขาวๆเนี่ยนะครับเป็นโทโร่เป็นไขครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูของผมนิดนึงนะ เนี่ยคุณหมอได้เห็นเบื้องหลังการทำงานในคลิปของ Martin Phu นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาก็จะมีความแวววาวขึ้นไปตามการใช้งานเนี่ยครับก็จะสวยแล้วก็วิ้งขึ้นนะครับก็ถือแล้วเนี่ยจะเป็นทรงมากๆเห็นไหมฮะไม่ว่าจะถือทรงไหนก็แล้วแต่ขออนุญาตถือพัน อันนี้ให้ดูนะครับ ด้วยความเป็นยูทูบเบอร์ครับเพื่อนๆผมมีไมค์สายติดมาด้วยความบังเอิญครับ เราก็เลยได้อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ และเราก็เจออีกหนึ่งท่านนะครับ เจอคุณเป้ด้วยความบังเอิญอีกเช่นเดียวกันครับ คุณเป้ซินโนเอโคเซนี่เราเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันเลยนะครับ เพิ่งดูคลิปของ TLB ไปเมื่อสักครู่เพิ่ง on มาครับ นี่ตัวจริงครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
รอกว่าในคลิปนะ
นี่สรุปวันนี้เป็นวันที่เราพบเจอกับทุกคนและทุกท่านนะครับ แล้วก็เรียวมากๆนะครับ
นี่เป็นวัน มาฆะหรืออาสาฬหะนะโดยไม่ได้นัดหมาย
นั่นนะสิครับ เห็นไหมฮะ ดูคุณน้ำนะฮะ วันนี้มาเป็นสไตล์เกาหลีนะครับ นี่ เพื่อนๆอยากจะดูอันไหนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจของผมในอนาคตนะครับ ผมว่าวันหนึ่งผมต้องได้จัด Edward Green แน่ๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยลูกค้าแบบเยอะมากนะครับเพื่อนๆ รุ่นอยากดูคู่ไหนเพิ่มเติม จริงๆผมเนี่ยสนใจเป็นคู่นี้นะ 6,900 นะครับ สวยมาก น่าจะเข้ากับ กระเป๋าผมเลย โอ้โห พอดีเลยอะเดะเลยเนี่ย น่าจะสวย แวะมาดูนะครับที่ The Refinement นะครับ ชั้น 2 Central Embassy นะครับ นี่ดูอาจารย์หมอนะฮะกำลังดู Ring Jacket อยู่นะครับตอนนี้ มาดู TLB นะฮะช่องคุณเป้แบบ รีวิวเอาไว้แบบละเอียดมากทุกลาสเดี๋ยวผมแปะไว้ให้เลยนะครับ นี่
อันนี้มาจัดอันนี้ไปครับ
เชลซี วันนี้มาจัดคู่นี้นะครับ Chelsea Boot นะครับ
ปกติใช้อันนี้อยู่แล้ว
นี่
มาเป็นอันนี้
เห็นไหมครับ ใส่แล้วแบบหล่อเลยนะครับ ใครที่มีปัญหามีบุตรยากครับ เรียนเจอคุณหมอภัทรภูมิที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และที่คลินิกนะครับ <laughs> นี่คือตัวจริงของจริงอันดับหนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์หมอเลยนะครับเพื่อนๆนี่คุณหมอน่ารักมากๆ ตัวจริงแล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเนี่ยได้เจอกับคุณหมอบังเอิญมีไมค์อยู่แค่เส้นเดียวครับไม่งั้นจะให้คุณหมอเนี่ยได้เล่าช่วยเพิ่ม
ไว้ได้คุยกันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับได้ครับนี่ไปออกช่องคุณพระเพื่อนอ่ะเนาะแม่อุนะครับ <coughs> นี่แหละครับเป็นคุณหมอประจำช่องของคุณแม่อุกับคุณพระเพื่อนนะครับ เพื่อนๆมีอะไรเนี่ยปรึกษาคุณหมอได้แล้วลูกชายคุณหมอนะเล่นเปียโนเก่งมากครับ <laughs> ขายให้ด้วยนะครับ <laughs>
ไปดูนั่นหมายแจ็คเก็ต
นี่เอามาดู ring jacket นะครับ
Texture ข้างหน้ามันออกมาค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นดูแบบเรียบๆจะแบบเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า offset
อย่างแจ็คเก็ตพวกนี้ครับก็คือเขาเลือกมาแล้วว่าเหมาะกับสภาพภูมิอากาศในประเทศไทย
อืม อืมอืม
สามารถที่จะระบายอากาศได้ แล้วเขาจะใช้คำว่าเป็นแจ็คเก็ตก็คือในกรณีที่เอ๊ะวันนี้เรารีบๆต้องไปงานหรือว่าไปประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
หยิบแจ็คเก็ตสักหนึ่งตัวใส่แล้วก็ออกไปได้เลย
อืมอืม
ถือกับกระเป๋าคลัชของ Rutherford ใส่กับรองเท้าเท่ๆแบบนี้ครับ นะครับเพื่อนๆช่อดอกไม้ผมยังอยู่นะฮะนี่ยังอยู่นะยังอยู่
ใหญ่มากเลยช่อใหญ่มาก
ช่อใหญ่มาก หนักมากครับคุณหมอตอนที่หิ้วมา
โอ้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  ระดับแบบนี้
นี่นะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับนี่คือดังมากของ B and Taylor นะครับของเกาหลีซึ่งอันนี้เป็น Irish Linen ที่ดีที่สุดแล้วนะครับจะต้องเป็นแบรนด์นี้เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับต้องเป็นแบรนด์นี้นี่ ก็คือเขาก็เลือกมาแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยเข้ากับสภาพของภูมิอากาศในประเทศไทยใช้งานง่ายแล้วก็ต้องใส่ได้นานนะครับแล้วก็มีแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักก็เป็น Ring Jacket จากประเทศญี่ปุ่นครับ
กำลังดูว่าไหล่นี้เขาตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้
ไหลเป็นแบบนี้เลยครับมันเป็นเทคนิคเลยครับ
เป็นแบบนี้เลย อ๋อ
เป็นเทคนิคของไหล่เลยครับซึ่งอาจจะภาษาไทยอาจจะคล้ายๆกับเหมือนแบบแขนตุ๊กตา
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ ในผ้าก็จะมีความแบบเบาสบายใส่สบายระบายอากาศได้ค่อนข้างดีครับ
เท่มากรุ่นพี่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหมอทางมะเร็งนรีเวช
นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เท่มากครับ ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้เจอคุณหมอโค้ดถ่ายติดลูกค้าท่านอื่นนะครับนี่เห็นไหมฮะเพื่อนๆดู
นี่คือหมออ๋อนะแล้วก็เคยเป็นนายแบบมาเก่า
ครับ นี่เป็นนายแบบเก่า
นะขายนายแบบโนเกียตั้งแต่มือถือโนเกีย
นี่ รุ่นโนเกียนะครับ
ใช่รุ่นโนเกียก็ตั้งแต่พอแกเป็นนายแบบปั๊บโนเกียก็เจ๊งไปเลย
<laughs> คุณหมอเมาส์กันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ โนเกียสมัยรุ่นที่เป็นกระติกน้ำใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าตัวว่าเป็นโนเกียรุ่นไหนอะ
นี่นะฮะ ในแบบเก่าของเราสมัยยุคโนเกียใช่ไหมครับคุณหมอครับรุ่นไหนนะครับตอนสมัยของคุณหมอเป็นนายแบบเนี่ย
จำไม่ได้แล้วครับมัน
จำไม่ได้นะ
memory ลบไปแล้ว
มันเจ๊งไปไหน มันเจ๊ง
ครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับเพื่อนๆนี่ วันนี้มาแบบว่าโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ มาดู ad นะครับดู ad ของเรานะครับ นี่ ad ของเรานะครับเท่มากหัวจรดเท้านะครับ เนี่ยตัวจริงเสียงจริงของวงการครับเพื่อนๆ ติดตามนะครับ Scenario Closet นะครับตอนนี้คุณแม็กกลับมาจากทะเลหรือยังครับ
มาแล้วครับเรียบร้อย
มาแล้วนะครับคุณแม็กฝากสวัสดีคุณแม็กธนกรด้วยนะครับ คุณแม็กเนี่ยเขาไปทะเลกับรุ่นน้องผมเลยนะคือคุณเป่างงมากรู้จักกันโลกกลมนะครับรู้จักกันหมดเพื่อนๆต่อไปเดี๋ยวเราจะมา meeting กันที่นี่บ้างดีกว่าเนาะหรือไม่ก็จะมาต้องมาทำคอนเทนต์กับคุณเป้บ้าง
ครับ
นี่เท่มากครับ
คุณจ๊อบเจอคุณแม็กไหมครับเมื่อกี้คุณแม็กเพิ่งแวะมา
อ้าวเหรอครับไม่ได้เจอคุณแม็กเลยครับ โอเคเราก็คุยกันแบบนี้เรียวๆผ่านกล้องนะครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่มีไมค์ด้วย โอเค เพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆ แวะมาครับ Refinement ครับ คลิปเรียวๆของผมนะครับ ให้แอบดูกล้องเลนส์กล้องของเขาซะก่อน ของคุณเป้แบบ อลังการล้านแปดมากนะครับ ยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ